เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยสภาพใหม่ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับหลังนี้สภาพใหม่ๆเลย น้ำไฟพร้อมสะอาดพร้อมอยู่วิวทุ่งนาวิวภูเขา มีไฟหน้าบ้านนะครับไฟทางหลวงครับไฟส่องสว่างทางหลวง ไม่ต้องเปลืองไฟครับไม่เปลี่ยว ข้างๆเป็นแปลงเกษตรแปลงทุ่งนานะครับอากาศดีดินดี ต้นไม้เยอะพื้นที่สองไร่หนึ่งงานสี่สิบเก้าตารางวากว้างมากพื้นที่ทั้งหมดสองไร่หนึ่งงานสี่สิบเก้าตารางวา เนื้อที่เป็นผืนเดียวกันครับ เฉพาะตัวบ้านเพิ่งสร้างเมื่อสองปีที่แล้วนี่เองสร้างบ้านก็เจ็ดแสนกว่าเข้าไปเลยครับ สร้างเสร็จเจ้าของมีเหตุครับ ไม่ได้อยู่ครับ ก็คือต้องเดินทางไปดูลูกนะครับไกลกับจากบ้านหลังนี้ครับเจ้าของไม่สะดวก เดินทางครับก็เลยไปอยู่กับลูก ตัวบ้านเลยสภาพใหม่เงี้ยครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนสสี่จตัวบ้านสภาพใหม่สภาพดีครับเจ้าของแทบไม่ได้อยู่เลย ได้ไปคุ้มๆครับ สวยครับแต่ละห้องละห้องน้ำพร้อมไฟพร้อมนะครับ มีสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำมีบ่อน้ำพร้อมปั๊มน้ำ submerse ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็ต่อน้ำประปาหมู่บ้านครับกับไฟฟ้าเรียบร้อยครับน้ำไฟพร้อมอยู่มีประปาบาดาลด้วย ล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตารางวาในส่วนของตัวบ้านครับแล้วก็มี ส่วนที่เป็นพื้นที่ไร่ครับติดกับตัวบ้านเลยครับแต่ไม่ได้ล้อมครับล้อมเฉพาะตัวบ้าน พื้นที่ทั้งหมดก็สองงานขออภัยครับสองไร่หนึ่งงานสี่สิบเก้าตารางวามีถนนเข้าถึงตัวบ้านเลยมีเพื่อนบ้าน อยู่อาศัยได้ทำหอพักก็เหมาะครับแถวนี้ทำเลดีครับไม่เปลี่ยวไม่ห่างไกลชุมชน เพื่อนบ้านก็กำลังจะสร้างหอพักให้เช่าครับมีสิบห้องจากปากซอยมาถนนใหญ่ไม่ไกล ประมาณสามร้อยเมตรได้จากปากซอยเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรครับวิวทุ่งนาภูเขาครับ อยู่อาศัยก็เหมาะครับเงียบสงบร่มรื่นมีพื้นที่เป็นส่วนตัว มีระบบน้ำจากเขื่อนด้วยครับมีการปล่อยน้ำจากเขื่อนมาให้ตลอดไม่ต้องกลัวขาดแคลน คุ้มๆครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจสามารถไปดูสถานที่จริงกันได้ครับแปลงนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับจังหวัดเชียงใหม่ สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยราคา สองล้านเก้าแสนบาท ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ